สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่หลังมาพามาเบิ่ง พ่อใหญ่แว่นเราปูกระเบื้องเนาะตอนนี้เราอีหยังเฮ็ดหยังก็
ยาแนว
ยาแนว
โบปูนสบายดี
โดย
พี่น้อง ตอนนี้กำลังยาแนวพี่น้องเลย
พร้อมกันเนาะ
อืม
ยาคู่บ้านเฮาเพิ่นก็ขยันได้พี่น้อง
อืม
สบายดีพอพอออกไม่ออกแน่ยาคู่
อืม นี่นะนี่นะ
เจริญพรออกตัวญาติโยมที่กำลังหับฟังหับชม
เออเจริญ
ทั้งต่างประเทศก็ดีทั้ง
โดย
ลาวก็ดี
แน่ ยังไง
ทักทายสบายดีพี่น้องเนาะอันยาคู่บ้านเฮาเองเนาะ
อืม
เจริญสุขเจริญพร ตอนนี้กำลัง ช่วยพอออกยาแนวเยอะ
ซอยพอออกยาแนว นี่บริเวณวัดเนาะพี่น้อง ตัวนี้บ่ทันได้ปูเนาะ
ย่าง
พ่อใหญ่ล่ำ
ย่างท่านปูว่าสิ มือได้แหละ
สิปูเบิดนี่แหละพี่น้อง
เออปูเบิ้ลเลยที่ได้ท่านได้ปู
แต่ว่ากระเบื้องเฮาสิพอหรือบ่ยังบ่ฮู้เนาะ
อืม
ติดตามถาเบิ่งถาชมนำกันตอนนี้ หากระปูแต่ ตัวเทิงเนาะ
มาเทิง
หมองผักอยู่ หมองผักเนาะพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อยาแนวนำกันเด้อ ง่าย
โดยสบายดี
กิน
แม่หลังลงมาย่าแนวนำใหญ่ละเนาะ มันบ่แห้งโพดบ่อันนี้เป็นตามันแห้งโพดแท้บ่ก้อยใหม่บ่น้ำเฮานี่
น้ำมาหยดใส่ก็ได้ เอาน้ำใส่แก้วมา
มันแห้งโพด
อยู่นอกพูเอาไว้ ตามน้ำมาน้ำมา
ปูกระเบื้อง แล้วก็ย่าแนวเบิ่ง
เบื้องแล้วยาแนวต่อพี่น้องยาแนวแล้วก็แล้วดอก ยังเลยแต่สั่นลุม
มื้ออื่นเนาะสิได้ ซื้อกระเบื้องมาเพิ่มอีกบ่
ว่าสั่นแล้ว ว่าจะไปเบิ่งกระเบื้องอย่างอื่นอยู่
กระเบื้องเขายังบ่พอเนาะ
ยาแนว
เด้อแม่น้องซอยกันเด้อ
ยาแนวซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวละนิดตัวละหน่อย
แล้วได้บาทนี่
แล้วเด้เห็นเรือนเดียวนี่แหละ
ซอยกันเฮ็ดบ่ยากดอก
ติดขางมันนั่นได้เนาะ
ติดแล้วตัวน่ะ แต่ว่าปูพื้นได้ก่อนปูทั้งกะโหลทั้งใต้ก่อนได้สิติด
เขาจะไปเหยียบแตกก่อนติ
หมดแล้วเขาจะตัดอยู่ ใครก็เมื่อเบิ้ลแล้วบ่
งั้นเขากลับพักผ่อนอยู่เนาะ เห็นหลายคนอยู่เนาะพี่น้องแต่เขากลับพักผ่อนเนี่ย มันมีสองคนนี่ได้หลายคน
หลายอยู่แล้ว
ตั้งแต่อ้ายบ้านเท่าคือบุกพ่องนะแทนมีสองคน
เห็นแต่สองคนเห็นบ่แม่นนี่พักผ่อน พวกนี้พวกขยัน
ขยัน
ยับมาได้เพยับส่วนมาเพทางนั้นจะแห่เนี่ย
ขยันเห็ด
เอา
ขยันเห็ดเวียกเนาะ
แค่นี้ได้ปูแล้วบ่เลยบ่
พักผ่อนนั่นบ่พักผ่อน
เห็นยังไงดอง
งามบ่พี่น้องงามบ่ไล่นี่
งามแล้วบาดนี้ เอาใส่จะมองมันแตกเนี่ยนะ
เออ
มันแก่นะพี่น้อง มามาทางนี้ก็เนี่ยครู่เพิ่นกำลังตัดกระเบื้องเนาะ เสียงอยากดังแน่นะพี่น้อง บ่อยากได้ยินเสียงคน
โอ้ยได้มาค้ามเหียถึงเด็ดเลย
<laughs> แม่ค้าลุงเหีย
ถ่ายคลิปให้คือว่าวันนี้มาค้ามเหีย
เร็วอีหลีบาด
ว่าทำมาซอยแม่โตแล้ว
<laughs> เฮ็ดดีๆไอ้ลอง
เรียบร้อย
ทูลูกผาแห้งน่ะเด็กผาแห้ง
เอาแห้งโทบัดนี่เรียบร้อยแล้วแหละ
หลายอันอยู่ผาเปียกนั้น
เนี่ยไหนลองผ้าแห้ง
ลงลุมลูก
เราเปียงลงหลุมนั่นมันติดล็อกอยู่ แห้งเรื่องเลยระวันเออลงหลุมลง ฝาฉลองมันแห้ง เอาทุกเราได้
เสร็จแล้วตัวมันเปียก
เออ เออเสร็จแห้งบัดนี่เว้ย เรียบร้อยเลย
แต่อันที่ช้ามันติดกระทูออกรถมาแบะ แล้วมันเห็นกระทูบะ แล้วไปแล้วเนาะพี่น้อง แล้วไปแล้ว สิออกไปเบิ่งหอกองข้างนอกก่อนเนาะ เออ สร้างใหญ่เนาะพี่น้องอันนี้ก็
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่อง ข้าวลั่นค่อยเสีย
<laughs>
ช่องค่อยเสียบเศร้า
เอาเอาแต่เสือผายาคู่มา เสร็จยาคู่มันสิบ่หายบ่เนาะ
หายเนาะพี่น้อง
ไปเบิ่งหอกองก่อน
ไม่ได้ลูกไม่ได้ พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วเออทำไมพอแล้ว
ใช้โทรศัพท์ได้ อันนี้ก็ปูนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซิปสอบที่เราสั่งเมื่อวานนี่ เดี๋ยวมาส่งเลยเนาะ
ไปปล่อยกับหอยเนี่ย หอยปล่อยไปน้อง โอ้ยลงเบอร์อย่าได้โพสมีที่แตกที่กัน เออ อะไร ลายนี่ลาย
มันก็สาวบ้านเฮาเนาะเพิ่นเลยลงมา บุญ
เปลี่ยนตัวก็แล้วแล้ว
อันนี้ทรายเนาะเขาได้สั่งเมื่อวานนี่ โหลดละพันหนึ่งพันบาทเนาะ ที่เขาสั่งเมื่อวานนี่มีปูนกับทรายเนาะ เพิ่นได้เอามาส่งแล้ว ตอนนี้ก็สิได้ซื้อหมากข้าวโพดเนาะพี่น้อง
เอาในช่วงหันเบอร์น่ะเบอร์เบอร์สมาบ่
เบิ่งหมากข้าวโพดหญ้าก่อนหญ้าแล้วมาขายหมากข้าวโพดเนาะ ตอนนี้ก็เลิกแล้วทงเท่าได้ก่อนนี่หญ้า
อันมือถวาย
หาพัน
หน้า มือย่ำคำหนึ่งย่ำเศร้าตักบาตรหยาดน้ำเด้อ
อ้าย
แห่เลยเด้อมาผูกคอต่อแขนในคนสิมาตำราบาสีสร้างได้
โทษนะนี่บาง
อ่า
ไม่บวชต้องซ้อมไหม
มือ มือออกใหม่คำหนึ่งย่ำเช้า ตักบาตรหยาดน้ำหลังจาก
พ่อ
แล้วทั้งพิธีทางศาสนาก็จะได้ผูกคอต่อแขน
สบายดีกล้องเนี่ยพ่อ
ให้ช้างเพิ่นว่าในนั้นได้
พ่อ
เอาโลดแหละ
อ่าอ่าในนั้นเด้ออย่าลืมเด้อบัดนี้เด้อบอกกันเด้อ
สบายดีกล้องแน่ ในเศร้าบ้านเฮาเนาะลงมาเห็ดฮอก
อ่าคำหนึ่งย่ำเช้าเด้อตักบาตรหยาดน้ำพร้อม
มาเห็ดวัด อ่ะสบายดี
เอ้ย
แต่น้ำมุกน้ำใจลูกหลานน่ะ
อ่ะสบายดี
เออเพิ่นยังจะได้ผูกคอต่อแขนตำราบาสีให้เลยเด้อ
โดยอันนี้พอไอ้ดำเนาะ เพิ่นได้ลงมา
ลงมา
เห็ดวัดน้ำกันเนาะ
เออเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ
ปูกระเบื้อง
กระเบื้อง
ทรายเฮาก็ได้สั่งมาเลยเนาะ
นั่นแหละ
อ่า
รถ
แล้วเรียกอันนี้เด้อจะลืมผูกแขนสร้างเด้อ
พันบาท
สางสารบ่
สร้างสมมติว่าเฮาสำเร็จทางพิธีทางศาสนาแล้วก็จะได้
ยายสบายดีกล้องก็บ่สบายดีเจ้าแห่การแห่
มีวิธีผูกคอต่อแขน
สารเฮ
เออ สบายเลย
เด้อ คอต่อแขนมีหยังบ่มีไก่บ่
จะได้แล้ววะ
หาทงเช้าได้บ่
ต้มลงมา ผูกคอต่อแขนมีไข่ไก่บ่บ่จะเอาไก่เอาไข่ไก่ก็ได้
รุดนะกว่านี่น่ะสิอันเอาให้เขาเจ้ากินนี่
บอกไว้เด้อ
เออโอ้ย
เนาะ
ยังไง
สิเลี้ยง
เรื่องศาสนาลืมจะผูกแขนสร้างกันเด้อ
ขายให้เขา เหมือนเจ้าของ
เออเนี่ยนะมึงน่ะเพิ่นยังเขาเลยว่าบ่ให้
รุดหาพันหนึ่ง ซื้อตั้งกันเศร้าพัน
ถวายจัง
โอ้
รุดรถแหละ
ขายให้เขา
เอามาลูกเอาสามถุง
บ่ซื้อได้สะ ถ้าแบบบ่รุดนะบ่ซื้อได้นี่
แขนแล้วเว้ย เตรียมไว้แล้ว
<laughs> รุด
โอ้ยขับพูดเลยเนาะ
อ่ามุ่นพระอาจารย์คือว่าเป็นผู้คนตัวแขนก็ บอกขมวนแต่ว่าให้เป็นผู้นำพา
จักแนวว่าวนำ
พาผู้น่ะ ว่าเป็นแน่
เอา
จะหมากใหญ่ๆนะพี่น้อง
จะหมากใหญ่ๆ
กาเตรียม
มันก็โพดเนาะ สิได้
เออจ้ะ
ขู่กันอยู่บ่นี่เอาไปปั่นกันมึงดูขู่กันอยู่บ่
หักเข่งกันแล้วไอ้บ่คู่กัน
อันนี้กระปูเนาะเพิ่นมาจากบ้านห้วยม่วงเพิ่นมาพาเห็ดพาสางเนาะเพิ่นก็มาได้อุปถัมภ์ใน
เออ
หอกองบ่
อวยไปทางนั้นบัดนี้
ป่วยไปตั้งคุณแต่ว่าบาท
ของปู่เลยเนาะที่ได้นี่
แล้วอุปถัมภ์หน้าเด้
น่าเป็นของปู่เนาะ
จะได้หน้า
เพิ่นก็มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำวัดบ้านเฮาอันนี้ก็บ้านเกิดเพิ่นเนาะ ในกันย่าเพิ่นมานำกัน
จะสะออนมากับผู้นี่เด้
อย่าบอกนะแกเข้าไปผัดมีแต่บงไม้
เอาปันกันมึงดูขู่กันอยู่บ่ มีจักคน
ไอ้คู่มันก็บ่คู่แล้ว
ฮักครึ่งแล้วเฮ้ยบ่คู่เนาะ ว่าให้มันก็คู่เลยฮักครึ่งฮักครึ่ง
โอ้งามเนาะมาขอโทษ
คลิปพมาฮอนนี่ก็จะขอจบสำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องพอกันคลิปหนาได้สิได้ ถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะเฮาสิได้กระเบื้องเฮาสิได้ไปเอาอีกมื้ออื่นบ่ฮู้ว่ามัน
จน เสร็จสิ้นภารกิจพุ่นเลยพี่น้อง
มันสิพอหรือบ่พอเนาะ
เอาโลด เอาโลดแหละ
ถ้าบ่พอก็
เอาเลยจ้ะ
ถ้ามีผู้มาตื่มมาแถมเนาะ มีผู้ใจดีก็ คือสิพอกระเบื้องบ้านเฮากะ
อ่ะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปพามาเฮานี้ขอจบไปส่ำนี้ก่อน
ฮักถึงกันเนาะ ก็เอาทางถือ